ค่ะ น้ำจุลินทรีย์ค่ะ หมักไว้ค่ะ ว่าจะไปฉีดให้บำรุงอั่นต้นไม้ค่ะ ผักต่างๆ ให้หมากดกค่ะ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงค่ะเนาะ นั่นเลยค่ะ อันนี้ใบโหระพาค่ะ ที่ขยายออกค่ะ ค่ะเนาะ อันนี้ข้าวโพดค่ะ งามบ่ค่ะ งามไวบ่ค่ะ เบิ่งข้าวโพดเด้อค่ะเด้อ งามไวอยู่ค่ะ นะคะ ข้าวโพด งามไวอยู่เนาะค่ะเนาะ เด้อค่ะเด้อค่ะ งามคักบ่ กับผักขาค่ะ ค่ะเนาะ งามคักบ่ค่ะ งามคักงามคักข้าวโพดงามอีหลีเลยค่ะ อืมค่ะ ข้าวโพดค่ะข้าวโพด โพดค่ะข้าวโพด ค่ะเบิ่งงามคักบ่ ข้าวโพดต้นนี้งามคักค่ะ ใกล้สิเป็นฝักแล้ว ใกล้สิเป็นฝักแล้วค่ะ งามคักบ่คะ คอยติดตามกดไลค์กดแชร์ได้เด้อค่ะเด้อข้าวโพดงามบ่